สวัสดีทุกคนครับผมปุ้ยเพื่อนกีต้าร์นะฮะกลับมาพบกันช่วงนี้ผมจะมาแนะนำมาสอนทุกคนเล่นเพลงนะครับเล่นเพลงเพื่อชีวิตในตำนานเพลงหนึ่งจากวงเพื่อชีวิตในตำนานเช่นกันนั่นก็คือวงมาลีฮวนน่าในเพลงเด็กน้อยนะฮะเข้าใจว่าหลายคนยังคงจดจำได้และไม่ลืมเพลงนี้ <coughs> แต่เด็กน้อยในเวอร์ชั่นต้นฉบับค่อนข้างที่จะเสียงสูงนะครับเล่นด้วยคอร์ดคีย์ D คีย์ B minor นะฮะ เสียงท่อนฮุกเนี่ยจะสูงมากแล้วก็จะมีคอร์ดทาบนิ้วด้วย ดังนั้นเพื่อให้ตอบโจทย์กับมือใหม่ผมจะทำการเปลี่ยนแปลงคีย์นะครับแล้วก็อาจจะตัดบางคอร์ดบางช่วงออกไปนะครับเปลี่ยนตำแหน่งการวางคอร์ดใหม่ให้เล่นได้ง่ายและก็สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูสักท่อน2ท่อนก่อนดีกว่า จากเด็กน้อยไร้เดียงสา วันเวลาที่ผ่านไป ยอมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาอันสับสนไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ใฝ่ ดี ประมาณนี้นะครับ แต่ท่อนฮุกเดี๋ยวโชว์ท่อนฮุกให้ดูก่อน จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมา สุราอยากซาแนบเนื้อโอ้โหนะครับ เข้ากับบรรยากาศเข้ากับสังคมในยุคนี้เป็นอย่างยิ่งนะฮะโอเคทุกคนครับมาทำความรู้จักในส่วนของมือซ้ายก่อนดีกว่าว่าจะต้องจับคอร์ดอะไรยังไงกันบ้างคอร์ดแรกที่จะต้องเล่นต้องจับก็คือคอร์ด E minor ใช้นิ้วชี้กับนิ้วกลางนะฮะในการจับ E minor นิ้วชี้ไปบนสาย5เฟรตที่2นิ้วกลางก็สาย4เฟรตที่2แล้วก็ดีดปุ๊บ ลงไปให้หมดทุกเส้นเลยนะครับ E minor คอร์ดต่อมาคอร์ด G ปุ๊บ คอร์ด G ก็นิ้วนางเนี่ยจับไปบนสาย1เฟรตที่3ตรงนี้นะฮะ แล้วก็นิ้วกลางจับไปบนสาย6เฟรตที่3ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็นิ้วชี้จับไปบนสาย5เฟรตที่2ตรงนี้แล้วก็ปุ๊บ คอร์ด G สามารถที่จะดีดได้ทั้ง6สายนะครับ คอร์ดต่อมาเป็นคอร์ด D คอร์ด D นะฮะ คอร์ด D ก็เริ่มต้นที่นิ้วชี้ไปบนสาย3 เฟรตที่2ตรงนี้ นะครับแล้วก็นิ้วกลางไปบนสาย1เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางไปบนสาย2เฟรตที่3ตรงนี้ นะครับแล้วก็ดีดลงไปเลย คอร์ด D พยายามจะดีดโดนสาย5สาย6นะฮะแต่ถ้ามันจะโดนนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรพยายามดีดสาย4 3 2 1นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเคนะครับคอร์ดต่อไปเป็นคอร์ด C คอร์ด C ก็ นิ้วชี้นะครับจับไปบนสาย2เฟรตที่1ตรงนี้นะครับจากนั้นก็นิ้วกลางสาย4เฟรตที่2ตรงนี้ แล้วก็นิ้วนางสาย5เฟรตที่3ตรงนี้ แล้วก็ดีดลงไปเลยปุ๊บ คอร์ด C ก็เช่นกันนะครับพยายามอย่าไปดีดโดนสาย6ให้มากดีดแค่สาย5ที่3 2 1ลงไปนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วมันก็จะมีอยู่คอร์ดหนึ่งจริงๆเนี่ยจะเอาคอร์ดนี้ก็ได้หรือไม่เอาก็ได้นะแต่ก็เรียนรู้ไว้ไม่เสียหลายก็คือ คอร์ด B นะฮะแต่แน่นอนว่ามันเป็นคอร์ดทาบนิ้ว เราสามารถใช้ B7 แทนแล้วกันนะฮะใช้ B7 จับแบบนี้ นิ้วชี้ทาบไปบนสาย1 2 3 4 บนเฟรตที่4แบบนี้แล้วก็เอานิ้วกลางจับไปบนสาย1เฟรตที่5ตรงนี้ นี่ก็คือ B7 นะครับเอาไว้เป็นคอร์ดสุดท้ายของท่อนฮุกนะฮะ แต่อย่าลืมนะครับคอร์ด B7 อย่าไปดีดโดนสาย5สาย6นะดีดให้ตรงแค่สาย4 3 2 1แบบนี้พอนะครับ โอเคมาว่ากันที่มือขวา ว่าดีดอย่างไรกันบ้างนะฮะมือขวาก็ดีดสไตล์นี้นะฮะ ลงลงขึ้นขึ้นลงลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลงลงแล้วก็หยุดนิดนึง ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงหยุดนิดนึงแล้วก็ลง ลงขึ้นขึ้นลงลง มีแค่นี้ฮะมีแค่นี้ใช้คอร์ดไม่เยอะนะครับแล้วก็สไตล์การดีดก็แน่นอนก็น่าจะคุ้นชินกันแล้วนะสไตล์ standard ทั่วๆไปมาตรฐานทั่วๆไปนะครับ โอเคทีนี้คอร์ดส่วนมากเนี่ยจะเป็นคอร์ดแบบ เต็มห้องทั้งนั้นมันเลยง่ายผมมองว่าน่า จะง่ายกว่าหลายๆเพลงด้วยซ้ำนะฮะอาจจะมีบางคอร์ดที่แช่ไว้ก็คือ คอร์ดที่เป็นคอร์ดสุดท้ายของท่อนฮุกนะทุกคน ที่มันเป็น B7 อันนี้ก็คืออาจจะย้ำ2รอบเท่านั้นเอง ส่วนคอร์ดอื่นๆก็ส่วนมากนะครับส่วนมากนี่จะ แทบจะ 100% ละมั้งนะก็จะเล่นแบบเต็มห้องก็คือดีดแบบนี้ไปเลยลงลงขึ้นขึ้นลงลง นะทุกคนโอเคนะครับ เมื่อมือซ้ายก็พร้อมแล้วมือขวาก็ตีจังหวะเป็นแล้วทีนี้มาลองเล่นพร้อมกันก่อนที่จะเล่นเช่นเคยนะครับทุกคนเพลงไหนก็ตามเนี่ย ทุกคนจะต้องไปหัดร้องให้มันได้ชัวร์ที่สุดก่อน โดย ร้องให้มันถูกคีย์ นะฮะ แล้วก็ร้องให้มัน ถูกจังหวะ แต่ตรงนี้คีย์มันเปลี่ยนไปแต่คีย์มันเปลี่ยนไปก็ช่างแต่ทุกคนก็ต้องไปหัดร้องตามต้นฉบับอยู่ดีนะฮะทุกคนให้มันทำนองมันไม่ผิดเพี้ยนนะครับนั่นก็คือสิ่งที่จะต้องเตรียมแล้วก็คอร์ด คือคอร์ดเนี่ยพยายามอย่าไปมองเยอะนะฮะอย่าไปมองเยอะพยายามใช้หัวจำเอาผมว่าฝึกแค่ 2-3 วันก็น่าจะจำได้นะ แต่ถ้าไปใช้หนังสือเพลงอยู่ตลอดเนี่ยมันจะเคยตัวมันจะทำให้สมองเราไม่ยอมจำไม่ยอม เรียนรู้อะไรที่มันลึกซึ้งเกินไปอันนี้มันจะเหมือนดาบสองคมเนาะโอเคนะครับจากนี้ไปลองมาเล่นพร้อมๆกันแล้วก็คอร์ดและเนื้อเพลงอยู่ด้านล่างนี้นะทุกคน เพลงนี้คอร์ดมันจะขึ้นก่อนนะครับทุกคนสังเกตดูว่าถ้าคำร้องคำไหนที่มันไม่มีคอร์ดเนี่ยเราก็จะเพิ่งไปก่อนนะฮะเอาตามที่ผมเขียนแนะนำไว้ข้างล่างนี้เลยคอร์ดมันก็จะมาก่อนนิดนึงอ่ะ3 4จากเด็กน้อยไรเดียงสา วันเวลาที่ผ่านไป ยอมสู่วัยที่แก่กว่า สู่โลกมายาอันสับสน ไม่อยากจะให้เป็นเธอเธอผู้ที่ใฝ่ดี แต่สังคมของวันนี้ยังต่อสู้และดิ้นรนต้องทุกข์ทนกับมายา ใช่ ว่าเธอจะชั่วช้าใช่ว่าเธอจะเลวร้ายแต่ดอกไม้โดนขยี้ แรกราน จึงอยากลองบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมา สุราอยากสานแนบเนื้อ จึงอยากร้องบุหรี่จึงอยากดูดกัญชา อยากเมา สุราอยากสานแนบเนื้อ โลกวันใหม่ยังมืดมิด โอ้ความจริงใช่ที่คิด จึงลองผิดลองถูก โอ้จะมีใคร บ้างไหม มาเข้าใจ ตัวเธอมาพาเธอไปพบ ทาง โอเคครับจบไปเรียบร้อยก็จะมีคอร์ด B7 ที่แช่นะฮะเห็นไหม ในท่อนฮุกใช่ไหมครับ แช่สัก2รอบก็พอ เป็นไงฮะทุกคนสำหรับเพลงเด็กน้อยที่ผมนำมาฝากเหมาะอย่างยิ่งนะครับกับการที่จะใช้เป็นเพลงแรกในการฝึกฝนก็ได้เพราะว่าใช้คอร์ดแค่4คอร์ดแล้วส่วนมากคอร์ดเนี้ยก็จะเล่นด้วย1ห้องเต็มนะครับเปลี่ยนคอร์ดด้วยมือซ้ายเนี่ยถือว่าช้าทุกคนมีเวลาที่จะได้เตรียมมือซ้ายนะครับทุกคนโอเคนะครับอยากจะให้ผมนำเพลงเก่าๆเพลงไหนมาสอนเล่นแบบละเอียดละเอียดแบบนี้เนี่ยก็เม้นมาบอกนะครับส่งซิกมาบอกกันได้ว่าอยากจะลองฝึกเล่นฝึกร้องเพลงไหนวันนี้ลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยสวัสดีทุกคนครับ